วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2555 ครับ มาที่แม่วางครับมาที่ โรงงานผลิตปุ๋ย โรงงานผลิตฮิวมัสของอาจารย์ปรีชานะครับ ก็มีทางตัวแทนทั้งแม่เมาะนะครับเดินทางมา ก็มีอาจารย์ มีท่านกำนันสนองครับ พี่สรพงษ์แล้วก็ สมาชิกวันนี้อาจารย์ปรีชาครับ
ต้องรวมกลุ่มกันทั้งหลายดีนะครับคุณครู
มันทำ เป็นเม็ดอะไร คนทำที่มันเริ่มต้องแข่งขันกับตลาดข้างนอกตัวไงเราทำแบบลูกทุ่งเขานี่มันถ้าทำแบบนี้ มันต้องปรับขึ้นไป น่าจะเป็นเก็ตมากกว่านะ
ให้ชุมชนเขาบริหาร โน้ตฮาวเรา กระบวนการทั้งหมดเราคิดบริหาร เราใช้แนวคิดของเราแล้วก็บริหาร ตาม คิด ไม่ใช่ไปที่ ถ้ามาทางแยกตรงนี้มันจะ
ตอนนี้ถ้ามาเข้านี้ก็ต้องเลี้ยวขวาหรือธนาคารกรุงเทพเนาะเดี๋ยวก็เลี้ยวขวาเข้ามาได้แล้ว
เล่น
ทางที่นั่นเคยมาอยู่ คนขับรถนำหน้ามัน เป็นเคยมาอ้อมไปพูดอย่างนี้แล้ว ไปเขาเลยถนน ไปหันจอกเต้า
จะสดไปกาพระอาจารย์นาวีมันก็ <laughs> เคยไปทางปุ่นอ่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์เข้ามานะ
นะพระอาจารย์มาเหรอ
อาจารย์มาเดี๋ยวเรา
เจออาจารย์นพดลละ <laughs> ต้นตำรับ
กินแข็งก่อน
เชิญทุกท่านนั่งโต๊ะดื่มน้ำก่อนนะ
กินนมเส้นเลยก่อนได้ก่อน กินข้าวเส้นก่อนเลยได้ก่อน <laughs> เล่นได้นะอาจารย์ นี่ครับปุ๋ย ฮิวมัสครับของ ทาง กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนของ อำเภอแม่วางนะครับ เดี๋ยวก็รับประทานอาหารกันเสร็จก็คงจะไปดู โรงงานผลิตนะครับ อันนี้ประธานนะครับประธาน วิสาหกิจชุมชนของแม่วางนะครับ
นี่แหละ
มันตำบลมัน